สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน ไอ้นี่นะ แกะ ตัว ตัวแกนมอเตอร์ ที่พังแล้วนะฮะ ให้เหลือแค่ตรงนี้ อ่ะ ตัวการตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า มันในนี่นะ มัน ทำอะไรได้บ้าง ก็อย่างแรกก็คือสามารถทำ เป็นเสาโรลเลอร์ได้ ซึ่งเสาก็เป็นเสาที่มีความแข็งโคตรๆนะครับ สมัยก่อนเขาก็เล่นกันเนาะ ก็คือเป็นเสาที่แข็งโคตรๆหมายความว่ายังไงก็ไม่งอไม่หัก นะฮะ แต่ว่าการใส่กับลูกปืนนะมันก็ต้องแบบใส่แบบมีค้อนตอก แต่ถ้า ตอกก็ต้องตอกให้ตรงด้วย ถ้าตอกเบี้ยว โลไม่ปั่นนะฮะ ทำให้โลลื่นได้ด้วย อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเคยเห็นกัน เดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปก็ได้ นั่นก็คือการมอเตอร์ break-in นะฮะ มอเตอร์ break-in ได้ด้วย ใช้อย่างไร เดี๋ยว จะสอนในคลิปหน้า อ่ะ นี่คือมอเตอร์ที่ มันพังไปแล้วนะครับ วิธีการแกะ มันไม่ได้แกะยากอย่างที่คิดนะ มันจะแกะง่าย อันดับแรกนะฮะ สังเกตตรงนี้ไหม เทาๆตรงเนี้ย นะ มันก็เป็นจุดยึดของ มันเหมือนเป็นกาวนิ่มอ่ะ อ่า มันไว้ใช้ยึดตัวสายไฟนะฮะ ก็ให้เราแกะออก นะ แกะออกไปเลยนะครับ ใช้อะไรแกะก็ได้ดึงออกนะฮะ ในส่วนตรงนี้มันค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะ เวลาดึงก็ค่อยๆแงะไปละกันเนาะ พอแงะออกมาเสร็จก็เอาสายไฟออก เหลืออีกด้าน จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่ามันหลุดออกหมดทุกอันนะอันนี้มันสายไฟมันแอบขาดด้วยแหละ ถ้ามันหลุดหลุดออกทุกอันอ่ะมันจะเชื่อมกันหมดเลย ดึงทีเดียวได้หมดเลยนะฮะทุกอัน โอเค นี่นะ ทีนี้ก็แกะด้านล่างออก ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเคยเห็นมีคนใช้กันอยู่นะขาวๆเนี่ย ตรงเนี้ย นะฮะมันเป็นตัว เห็นเขาบอกว่า เป็นตัวทำให้ตัวล้อมันเลื่อนไว้แปะตรงระหว่างล้อกับลูกปืนซึ่งเดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูในภายหลังนะฮะตัวนี้ นะ หัวข้อเราตอนนี้คือแกะไอตัวให้เหลือแต่แกนนี่แหละ โอเค ต่อเลยนะครับดึงจุกตรงนี้ออกนะฮะ ตรงนี้จะมีตัวสีขาวไว้ดันไม่ให้ตัวไอเขาเรียกว่าอะไร ไอตัว ไอตัวแท่งเหล็กตรงนี้มันหลุดนะฮะ ก็แงะออก นี่นะ แล้วตรงเนี้ย มันจะ แกะยากสุดนะครับ ก็ให้เอาตัวสารหล่อลื่นนะอะไรก็ได้หยอดตรงระหว่างร่องตรงนี้แล้วค่อยๆแงะออก จะเป็นคาโก้นั่นนู่นนี่ก็ได้ ที่เป็นน้ำอ่ะมันจะง่าย จากนั้นก็หา ตัวครีมมาหนีบ ค่อยๆงัด ว่ามือเราจับเหล็กไม่ได้มันจะลื่น เดี๋ยวผมไปดึงออกให้มันได้ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวมันจะนาน เอาละฮะ สำหรับ ในกรณีที่ว่าเอาค้อนดึงไม่ออก นะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นแผ่นแม่เหล็กแบบนี้ ติดอยู่ ฉะนั้นมันจะมีวิธีแงะอยู่นะ ไม่ยากไม่ยาก อันดับแรกในสิ่งที่ต้องเตรียมนะฮะ ก็คือตัวคัตเตอร์นะ เฉาะเข้าไปตรงร่อง นะครับ เฉาะทีละร่องนะครับ ไม่ใช่แบบว่า เอาช่องด้านนอกสุดแล้วงัดนะฮะ สมมติว่าอ่ะ ผมเฉาะไปแล้ว ร่องหนึ่ง เอาคัตเตอร์นะ มันจะเฉาะลงไปได้ แบบนี้ นี่นะ แล้วทำไงต่อ เหล็กนี้มันไม่ได้แข็งมากนะฮะ ก็งัดขึ้นมาหน่อยๆ ระวังบาดนิ้วนะฮะ อ่ะ มันจะเป็นร่องประมาณแบบนี้ ทิ้งห่างนี้ แล้วก็แคะให้ครบทุกอัน มันจะเป็นซี่ห่างแบบนี้นะฮะ พอได้เสร็จปุ๊บ ทำไงต่อ ก็เอาครีมมาหนีบ เพราะว่าตัวเสามันจะเลื่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยๆบิด มันจะค่อยๆเลื่อนลงมาแบบเกลียวประมาณนี้ ในกรณีที่ว่าถ้าเอาค้อนต่อหรือว่าดึงยังไงก็ไม่หลุดนะฮะ ก็ดึงทีละทีละชิ้นนะ ช้าหน่อยแต่ชัวร์ เพราะบางทีตัวเนี้ยมันอาจจะแบบมีกาวเชื่อมเล็กๆอยู่นะฮะ ติดกัน เสร็จ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำที่เหลือจนเสร็จเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เสาดาบแล้ว โอเค โอเค เรียบร้อย ได้เสาดาบมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เอาออก ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวไอ้นี่ป่ะ ที่เขาฮิตกันอะไอ้ที่ ไม่ให้ เหมือนแบบว่าให้แบบว่าอะไรนะ ตัวเบ้าล้อมีความลื่นหรือป่ะ อันนี้ผมจำไม่ได้นะ แต่ถ้าใครเห็นก็ ใคร ใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่เห็นมันจะมันจะติดมากับตัวเนี้ย ตัวตัวแกนมอเตอร์ นะ ตัวนี้แน่เลย เนี่ยเจียวๆเนี่ย อ่าช่างมันก่อนเพราะว่าคอนเทนต์เราวันนี้เป็นตัว วิธีถอดตัว ตัวแกนมอเตอร์มาใช้ เสร็จเรียบร้อยครับ ได้มาละสองตัว เดี๋ยว เราก็ มาสอนวิธีติดกับตัว roller ต่อเนาะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะ ขอบคุณไวรัส mini โฟร์ wheel นะฮะ สปอนเซอร์หลักของเรานะ จำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยาเลือกชมเลือกช็อปได้ ทักไปทางเพจไวรัส mini โฟร์ wheel บอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าตัว mini โฟร์ wheel ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมอะไหล่นะฮะ เฉพาะของร้านไวรัสนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ